ตอนพระพุทธเจ้าอยู่ก็พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้สาวกเนี่ยเป็นอรหันต์ได้ทุกคนบางบางบางรูปก็ไปหลุดกับพระสาวก แม้แต่พระพุทธเจ้าเทศแท้ๆนะยังไม่หลุดนะไปหลุดกับพระสาวกอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกัน
นั่นละแต่ว่าถ้าถ้าทางเดินมันเสมอกันมันไม่ค้านกันไง
ได้
ไม่ค้านกันพระเจ้าวางไว้แล้วนี่ต่างฝ่ายต่างรู้พระเจ้ามันจะมีทางเดียวแค่นั้นเอง นั่นแหละทางเดียวคือทางความเคารพตัวนั้น ทางมรรคแปดนั่นแหละถือว่าเป็นทางเดียว
ใช่
ทางเดียว
เออถ้าไปเอาหลายทางมันก็ไม่ไป
แล้วองค์มรรคแปดเนี่ยมันอยู่ในอริยสัจสี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่มันอยู่ในนั้นหมด
ก็อยู่ในราชสีหมดเลย
มันจะอยู่ในตรงนั้นจบ
แล้วก็ปฏิ
มาเพราะมันเป็นมันเป็นไอ้ไอ้สัมมาทิฏฐิแล้วอ่ะ
เป็นปฏิจจสมุปบาทสมุปบาทใช่
ใช่
มันอยู่ในนั้น
ไหม อยู่นั้นหมดเลย
อันเดียวกัน
ลักษณะปฏิสมุปบาทก็เป็นอันเดียวกันลงในนั้นหมด
นั่นแหละ
ปฏิสมุปบาทมันก็ยังอยู่ในพวกธรรม แต่ถ้าเราทำลาย ตัวนี้ไม่ได้มันก็จะเป็นปฏิสมุปบาท มันก็จะเป็นการยึดมั่นถือมั่นในนั้น
ใช่ อิติธรรมตัวอิทัปปายตา
เออ นั่นแหละ มันก็จะยึดถือกันต่อภพต่อชาติไปต้องทำลายปฏิจจสมุปบาทด้วย
สายเกิดสายดับเลยเนี่ยค่ะ
ใช่
เราเข้าใจแล้วเราก็ทิ้งไง
แยกกันเฉยๆแยกกันเฉยๆไง
อ่าอ่า
ตอนนี้โยมมาเข้าใจแล้วโยมก็ทิ้งเลย
คือเราทิ้งไง เออเรื่องการเกิดการดับใช่ไหมล่ะ
แต่ตอนนี้จะมา ขอโอกาสพระอาจารย์ว่า โยมก็พอที่ว่าเออจะรู้บ้างกุ๊กมะมะแต่ว่า
ใช่
ยากยาก
ลูกหลานพวกญาติโยมเรานี่รู้ทางปริยัติแต่ยังไม่รู้ปฏิบัติ
อ่าใช่
มันเลยไม่แน่น
ค่ะ
ใช่ไม่แน่น
แต่ถ้าปฏิบัติแน่นแล้วไม่มีคำว่าโสกธรรมล่ะเออปริยัติเนี่ย คือเป็นทางแค่นั้นเอง
ใช่
จะเรียนจบจะจำได้หรือจำไม่ได้เคารพก็คือจบตรงนั้น
ทางเดิน
นั่นแหละเพราะตรงนี้ก็คือการจดจำพระสูตรที่นั่นเองพระเจ้าเล่าใช่ไหมจบจุดนั้นจุดนี้มาเพราะพระสูตรนี้ไม่ใช่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นทางเดียวก็คือมรรคแปดตัวนี้
ใช่ ใช่มรรคแปดใช่ใช่
ตัวนี้เป็นเป็นพระสูตร
ใช่ธรรมบทสิบนี่แหละมรรคแปด
แล้วเราจะว่ายังไงกัน
อริยสัจสี่มาแล้วรู้อยู่นะแต่ยัง
เออแล้วจะว่ายังไงล่ะเป็นคำสอนของพระเจ้าแต่เราต้องรักษานะเข้าใจไหมเราต้องรักษาอย่าเถียงกันอย่าค้านกัน
เดินไปไม่ถึง ค่ะ จ้ะ
เออโอ้ผมผิดนะผมขอโทษด้วยผมจำไม่ค่อยได้
ใช่
เออเพราะว่าตัวนี้ มันเป็นท่านบัญญัติไว้ในตำราอย่างนี้ในพระไตรปิฎกเราก็ต้องเคารพพระไตรปิฎกอย่าค้านกันไง
ใช่ ใช่
เออนั่นแหละอย่าค้านกันเอ้ยผมผมจำไม่ค่อยดีนะผมผมขอขอเข้ามาท่านนะในพระไตรปิฎกว่า
ก็ขึ้นต่อทามเหียแล้วอ่ะ
คือต่างฝ่ายก็ต่างเคารพพระไตรปิฎกก็จบ
เออ
นั่นแหละแต่นี้แต่นี้เอาปัจจุบัน ปัจจุบันเดี๋ยวนี้พูดถึงอะไรตอนนี้พูดถึงว่าเดี๋ยวนี้ เราถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อลงปฏิโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในประเทศไทยก็เอาตามนี้ซะ
อ๋อใช่ใช่
อยากให้พันข้อก็มาพันข้อไปด้วยกันนั่นแหละ
อ่า
เป็นหมื่นข้อก็ยิ่งดีมันก็เป็นศีลที่พระเจ้าทรงบัญญัติแล้วเนี่ยที่เป็นบัญญัติเบื้องต้นและเป็นอนุบัญญัติในวัตถิขาจะเอามารวมก็ได้
ใช่ มันมีสามพันมันทั้งหมดเลยตั้งแต่
ใช่
ยาอะไรสามพันกว่าข้อสองพันกว่าข้อมั้ง
มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะว่ายุ่งยาก คุณจะทำหมดทำได้หมดหรือทำไม่ได้หมดแต่ขอให้ความเคารพเกิด
อ่า
ด้วยเหตุด้วยผลนะคณะสงฆ์รับทราบผมจำเป็นต้อง ตัวนี้ขอตัวนี้กับคณะสงฆ์ เพราะพุทธเจ้าบัญญัติไว้ข้อไปหมดแล้ว ถ้าคณะสงฆ์ สมควรที่จะเพิกถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆในบางสิ่งบางอย่าง ก็ได้แต่ต้องประชุมสงฆ์ เมื่ออ้าวสมควรนี่เพิกถอนเล็กๆน้อยๆในช่วงจากนี้ไปอ้าวสัปดาห์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งแต่อย่าให้เพิกถอนหมดนะ
อืม
ถ้าเพิกถอนไม่หมดแสดงว่าคุณทำลาย หลักคำสอนพระเจ้าหมดแล้ว
ใช่
รวบรวมคณะสงฆ์ว่าโดยนี้เหตุปัจจุปัจจัยนะอย่างนี้นะเออด้วยเหตุอย่างนี้นะเราจำเป็นต้องเพิก เพิกถอนสักสัปดาห์หนึ่งหรือสักเดือนหนึ่ง ด้วยเหตุตัวนี้นะได้ไหมถ้าคณะสงฆ์ยินยอมก็เพิกถอนเล็กๆน้อยๆนะ สมมติว่าเอ้าเกิดสภาวะแห้งแล้งเกิดขึ้นเราจะช่วยกันไหมลองปลูกข้าวปลูกอะไรนี่เพื่อดูแลกันนี่พอได้ไหมคณะสงฆ์เห็นชอบไหมเมื่อคณะสงฆ์เห็นชอบก็ ลงแต่นั้น เอาช่วงเอาช่วงเก็บเกี่ยวนะ แค่เดือนหนึ่งหรือสองเดือนก็เอาตามนั้นนอกนั้นก็เอาคืนมาเหมือนเดิม เหมือนกับที่บัญญัติวัตถุสิบประการในสมัยที่หลังพุทธปรินิพพานมาแล้วก็ยังเอากันอยู่เห็นไหมล่ะ
เอา
นั่นแหละก็มาเอากันอยู่นั่นเขาก็ไอ้ยศเถระกับพระเรวตเถระก็มารวบรวมคืนอีกนั่นน่ะถ้าพวกเราเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระสงฆ์พวกเราจะไม่ออกจากจุดนี้เลยนะแล้วเราล่ะ หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังพ้นเราก็ต้องเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะต้องปกป้องศาสนาเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ในสมัยนั้นมันถึงจะถูก อันนี้พวกเรามันไม่เข้าใจอะไรเลยนั่นน่ะ
มันวิธีแก้มีในพระไตรปิฎกอ่ะแล้วก็เขาไม่แก้กันเนี่ยพระอาจารย์
อืม ตัวนี้อย่าแก้ดีกว่าแก้ใจตัวเองนั่น
ใช่ทางนี้โยมไม่แก้
สาธุเจ้าค่ะ
<laughs> สาธุ
อย่าไปแก้
เอาตัวเองให้รอดก่อน
เอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่ง
ค่ะ
หลวงปู่ไม่เคยคิดจะแก้โน่นแก้นี่จะแก้จิตตัวเองตั้งแต่เป็นฆราวาสมาเวลาบวชแล้วจึงเข้าป่าเข้าเขาไปเลยไม่ได้สนใจกับใครเลย โอ้ นั่น คือตั้งใจว่าจะตายตามป่าตามเขารูปเดียวไม่คิดที่จะออกมาอย่างนี้นะ คือจะแก้ตัวเองอย่างเดียว
อืม
พระเยอะอยู่แล้วโยมเยอะอยู่แล้ว
ครับผม
สำนักต่างๆก็คิดจะแก้โน่นแก้นี่แต่หลวงปู่ไม่คิดจะแก้อะไรหลวงปู่จะแก้ตัวเองอย่างเดียว แก้ที่จิตแก้ที่ใจเนี่ยถ้าแก้ไม่ได้ก็แสดงว่าต้องเวียนว่ายตายเกิดก่อภพก่อชาติแก้ให้ได้เห็นไหมหลวงปู่มั่น ท่านจะภาษาอีสานนั่นแก้ให้ได้นะ เออแก้ไม่ตกคาพกเจ้าไว้เนี่ย แก้ไม่ได้คาก้นยังใหญ่เนี่ยภาษาอีสาน ก็ก็ศึกษาอยู่เนี่ย นั่นแหละเอาให้ได้แก้ตัวเองนั่นแหละอย่าเพิ่งไปแก้คนอื่น เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
ก็เตรียมพร้อมถ้าเรียนมาทางด้านนั้นก็สาธุพอจดจำจารึกไว้เวลาเกิดเรื่องเราก็ได้รวมตัวกัน ทีนี้ ท่านไม่ฟ้องแล้วละอนันตชัยไม่ฟ้องแล้วละ เพราะว่า ขอเข้ามาแล้ว
อ๋อคุยโทรคุยกับหลวงปู่แล้วใช่ไหมคะ
โทรคุยกับนี่ไม่ได้โทรคุยเพราะหลวงปู่ไม่ใช้โทรศัพท์โทรคุยแล้ว
อ๋อเหรอ รู้อ๋อแต่ว่าคุยคุยกัน
ท่านขอเข้ามาแล้วท่านท่านท่านไม่ได้ดูชัด มีคนเอาเอาการเทศหลวงปู่แล้ว
ยกอันเก่า
เขาเอาการเทศไปแล้วก็เอา เอารูปทนายอนันตชัยใส่
เขาใส่อ๋อ
แล้วเขาก็เอาการเทศที่มันเสียดสีนั่นไปใส่นะแล้วก็ที่เขาอะไรล่ะ
อ๋อ
หัวข้อน่ะใช่ไหมลูกหัวข้อน่ะมันเหมือนกันเขาเรียกว่าหาเรื่องกันยังไง
คอนเทนต์คอนเทนต์
ไอ้ หลวงปู่ไม่ทราบนี่ จะลูกลูกมาพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ
อืม
เอ้าจะฟ้องหลวงปู่เรื่องอะไรเพราะหลวงปู่ไม่ได้ผิดอะไร
ก็ดีแล้วก็อนุโมทนาสาธุเขา
เราว่าอย่างนี้นะท่านมันแค่คืนเดียวไม่ถึงคืนนะ
ใช่ค่ะขึ้น
คืนเดียวแค่นั้นนะ
ขึ้นเดือน
อ๋อ
คืนเดียวเท่านั้นนะอนันตชัยก็ออกมาเลยออกออกมามาโพสต์ขอขอขมา
เป็นไวรัลแล้วใช่ไหม
อืมปั๊บเลยหลวงปู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
อืม
พอสมัยนั้นสมัยหลวงปู่แสงญาณวโรเป็นเรื่องนะ พูดจริงๆแล้วว่าหลวงปู่ก็อู้สาธุกับทนายอนันตชัยนะมีคนก็ไปช่วยหลวงปู่แสงเพราะผู้เฒ่าใช่ไหมในช่วงนั้น อนันตชัยก็เข้าไปช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจสมัยเริ่มเริ่มต้นนะ
ใช่
เอออันนี้เราก็ไม่ทราบเลยเราก็ทราบแต่เห็นแต่ลูกก็มาให้ดูว่านี่แหละมีทนายคนหนึ่งก็ไปช่วยโอ้ก็สาธุนะช่วยช่วยผู้เฒ่าหน่อยเพราะผู้เฒ่าเป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาหาเรื่องในช่วงนั้นนั่นแหละก็ผ่านวิกฤตนั่นมาหลวงปู่ก็แล้วไปละ หลวงปู่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้น ก็ไม่ได้ไปคิดนะว่าจะไปว่าอนันตชัยนี่คือไม่ได้คิดเลยว่าอนันตชัยก็เป็นการตั้ง มูลนิธิ ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยนะ มูลนิธิไอ้กองทัพธรรมนี่นะ
อืม
เพิ่งทราบ
บังบังเอิญเนาะ
เพิ่งทราบวันที่มีเรื่อง
อืม
เพราะหลวงปู่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไม่ได้เล่นทางโซเชียลไง
อืม
มีแต่ลูกเขาทำ ถ้าหลวงปู่ทำก็แสดงว่าหลวงปู่อยากดัง
ค่ะ
อยากดังอยากเด่น อยากให้คนได้รู้เห็นมากอย่างนี้มันไม่มีในความรู้สึกหลวงปู่นะ
อืม
หลวงปู่อยากอย่างเดียวว่าทำทำยังไงศาสนาจึงจะเจริญมั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัยตัวนี้ ด้วยมรรคด้วยผลตัวนี้นี่นี่ปัจจุบันเนี่ยทำยังไงนี่อุบาสกอุบาสิกาจึงจะเข้าใจศาสนาดีกว่านี้และสามัคคีกันทั้งพระด้วยไม่ทะเลาะกันจะทำยังไง
ใช่
แค่แค่นั้นเองหลวงปู่ไม่ได้ทำเพื่อหลวงปู่นะอย่างนั้นถ้าถ้าหลวงปู่ทำเพื่อหลวงปู่หลวงปู่สร้างสิ่งของให้พวกเรามาเที่ยวแล้วโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้ว ผมไม่สร้างเขามาขอสร้างก็โอ้ยอย่าไปยุ่งอ่ะ
อืม
สร้างตัวเองซะก่อนเถอะถ้าตายวันนี้แล้วใครจะทราบได้ล่ะมันเอาไปไม่ได้อ่ะ เข้าใจหรือยังตอนนี้ไปสร้างไปทำไมอ่ะ นั่นก็ที่พักที่อาศัยมันก็พอมีพอหลบแดดหลบฝนหลบลมก็เอาละ หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขาสิบปีหลวงปู่อยู่กับอะไรล่ะก็ป่าไม้ โน่นเงื้อมผาถ้ำโน่น